สวัสดีค่ะ ครูแนนสะใภ้อิตาลีนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องตาสองชั้นเนาะเพราะว่าในระยะเวลาแค่ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ มีคนเขียน inbox มาถามเรื่องนี้ถึง 4 คนเลยเนาะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อาจจะเพิ่งเห็นคลิปวิดีโอที่ครูแนนทำเรื่องตาสองชั้นเนาะครูแนนไปทำตาสองชั้นมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะก็เขียนเข้ามาถามเนาะว่าไปทำที่ไหนนะคะ ก็ตอบ inbox ไปเนาะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นการที่แบบว่าเราหาข้อมูลเองแล้วเราก็ไปทำเองนะคะ แต่วันนี้จะมาให้ข้อแนะนำนะคะสำหรับคนที่จะทำตาสองชั้นนะคะ ข้อแรกเนาะเราอย่าคิดว่าเฮ้ยไหนๆทำแล้วทำให้มันคุ้มไปเลย เอาให้มันใหญ่ๆนะ ให้เลือกนะคะ ชั้นตาที่มันเป็นธรรมชาตินะคะอย่างครูแนนเงี้ยบอกหมอตั้งแต่แรกเลยว่าขอชั้นตาที่มันไม่ได้ใหญ่มากเนาะเพราะว่าเวลาที่ทำชั้นตาใหญ่มากค่ะเห็นปุ๊บมันจะดูรู้เลยใช่ไหมว่าเราไปทำตามา ถึงแม้ว่าเราอยากจะทำศัลยกรรมอะค่ะแต่ครูแนนก็ชอบแบบธรรมชาติเนาะไม่ชอบแบบว่าทำแล้วมันแบบเห็นชัดมากอะไรเงี้ยครูแนนก็เลยทำเหมือนกับว่าเป็นชั้นตาเท่าเดิมของเราเพียงแต่ว่าพอเริ่มอายุเยอะขึ้นนะคะครูแนนก็จะเริ่มหนังตาตรงเนี้ยมันตกไปปิดตาสองชั้น ตอนที่เราสาวๆเนี่ยตาสองชั้นมันก็เห็นชัดๆนี่แหละ แต่พอหลังจากที่เราอะค่ะเริ่มมีอายุใช่ไหมหนังตาตรงนี้มันก็จะเริ่มตกทำให้ตาเราดูง่วงนอน แล้วก็ทำให้ตาเราอะดูเหมือนเป็นตาชั้นเดียว แต่จริงๆอะมันเป็นสองชั้นหลบใน อันนี้ก็คือการตัดสินใจที่ไปทำนะคะ แล้วก็ตอนที่ไปทำเนี่ยค่ะ คุณหมอเขาจะวาดตา แล้วก็จะเอาไม้จิ้มฟันอะค่อยๆแบบกดตาให้เราดูอะว่า ตาแบบนี้เราชอบหรือเปล่าเนาะครูแนนก็โอเคบอกหมอตั้งแต่แรกเลยว่าขอธรรมชาติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่าแก้กล้ามเนื้อตาตกนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าตาง่วงนอนตลอดเวลานั่นแหละ แล้วเขาก็จะมีให้เลือกว่าจะเปิดหัวตาไหมอะไรเงี้ย ซึ่งทุกอย่างอันเนี้ยราคาเพิ่มหมดเลยนะ เพราะว่าตอนแรกที่ครูแนนตกลงทำเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะเป็นโปรโมชั่นที่ประมาณ 15,000หรืออะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายแบบ ไปจบที่น่าจะประมาณ 5-6 หมื่น อันเนี้ยก็เลยจะมาเตือนนะคะ ว่าเราจะต้องคุยไปตั้งแต่แรกนะว่าโปรโมชั่นเนี้ย มันแค่กรีดตาสองชั้น เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับคนที่แบบยังไม่เคยทำตามาเลย แล้วก็ทำครั้งแรกอาจจะตาชั้นเดียวแล้วกรีด2ชั้นก็คือจบเลยใน 15,000ใช่ป่ะ แต่พอเราเริ่มมีอายุอ่ะมันจะมีเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง แล้วก็หัวตาจะเปิดไหมอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างรูปเปิดหัวตากับไม่เปิดหัวตาให้ดูนะคะว่าต่างกันยังไง แล้วก็พอเราไปทำแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำให้มันดีอะเนาะ เพราะฉะนั้นพอมันจะต้องค่อยๆเพิ่ม อันนี้ก็แอบเสียความรู้สึกนิดนึงว่าเขาไม่ได้บอกเราตั้งแต่แรกเนาะ แต่พอเราไปถึงที่คลินิกเขาก็บอกว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงจะทำไหม เปิดหัวตาเนี่ยจะทำไหมใช่ไหม ก็เราไปอยู่ตรงนั้นแล้วว่าจะไม่ทำได้ไง แล้วก็ทำตาก็คิดว่าไม่มีใครแบบอยากทำหลายทีใช่ไหม เราก็อยากทำครั้งเดียว ส่วนคุณหมอที่ครูแนนไปทำเนี่ยก็คือเป็นคลินิกที่แบบมีชื่อเสียงแหละออกรายการทีวีหลายรายการอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนที่ครูแนนไปทำไม่ได้ทำกับคุณหมอเจ้าของคลินิกนะ เพราะว่า เราได้รู้วงในว่าเฮ้ยมีหมอผู้ช่วยที่แบบฝีมือดีมากๆ แล้วเวลาคุณหมอที่ออกทีวีมีแบบเคสใหญ่ๆก็คือหมอผู้ช่วยนี่แหละเป็นคนไปช่วยเนาะ อันนี้ก็เลยเหมือนกับว่าโชคดีที่เราได้รู้มาก็เลยได้ทำกับคุณหมอที่เก่งมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ inbox มาถามแล้วกันเนาะ เพราะครูแนนไม่ได้มาโฆษณาให้คลินิกนะ เพียงแต่ว่ามีคนเขามาบอกมาชมเราหลายคนว่าเฮ้ยเนี่ยทำแล้วแบบตาดูเป็นธรรมชาติมากอะไรเงี้ย เพราะครูแนนก็เน้นความเป็นธรรมชาติ แล้วการทำตาค่ะ เราต้องเลือกหมอที่มีความเชี่ยวชาญมากๆเนาะ เพราะตาจมูกคืออะไรที่มันอยู่ในหน้าเราอะเนาะ มันอย่างแบบฉีดโบท็อกฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ย ถ้าสมมติวันผ่านไปแล้วมันก็ยังแบบแก้ไขได้เดี๋ยวมันสลายไปเองใช่ป่ะ แต่ว่าอย่างตาจมูกอะไรเงี้ย ถ้าทำแล้วมันแบบพลาดอะมันไม่สวยขึ้นมา มันอยู่กับเราไปนานเนาะ แล้วเวลาแก้ค่ะ มันแก้ยากกว่าตอนทำเยอะเลยนะ ก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนที่อยากทำตานะคะ ว่าให้เลือกคุณหมอให้ดีๆ ดูรีวิวของเขาให้ดีนะคะ โดยเฉพาะเป็นงานแก้เนาะ แต่อย่างครูแนนไม่เคยแก้นะ คือไปทำครั้งแรก ก็โชคดีที่เจอคุณหมอที่เก่ง แล้วก็ทำออกมาสวยเป็นธรรมชาตินะคะ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาให้ข้อมูลสาวๆที่อยากทำตานะคะ ว่าควรจะต้องรู้อะไรบ้างเนาะ เรื่องราคาตกลงกันให้ดีนะคะ แล้วก็ศึกษาดูงานไปก่อนว่าเราชอบแบบไหน เราจะได้เอารูปไปให้คุณหมอดูได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ที่ครูแนนมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะ ก็ฝากติดตามช่องครูแนนสะใภ้อิตาลีไว้ด้วยนะคะ และยังไงนะคะจะมาแนะนำแล้วก็มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของตัวเองนะคะ ที่ไปทำศัลยกรรมมา หรือว่าเป็นพวกความสวยความงามเมคอัพต่างๆนะคะ มาบอกเพื่อนๆอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ